อ้าวทำไมเปิดไม่ติดอ้าวสวัสดีครับอันนี้วันนี้กำลังจะขึ้นไปนั่งรถเทสลาครับโมเดล 3 มีคีย์การ์ดด้วยครับแต่แตะประตูไม่ติดลืมไปครับอันนี้ไม่ใช่ของตัวเองครับอันนี้เป็นคีย์การ์ดครับถึงไม่จะเป็นคีย์การ์ดแบบเดิมนะครับแต่รถไม่เหมือนเดิมครับวันนี้ Tesla Model 3 ตาตี่ลงกว่าเดิมครับผมสำหรับเจ้าโมเดล 3 Highland นะครับคันแรกที่มาถึงร้าน Auto Addict ก็คือเจ้าคันนี้นี่เองครับลูกค้าเพิ่งรับรถมาวันนี้วันที่ 21 นะครับ 21 ธันวาคมเข้ามาติดฟิล์มใช้บริการติดฟิล์มกับเราเป็นคันแรกของร้านเลยนะครับก็เลยอยากจะมารีวิวตัวรถนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับโมเดล 3 โมเดลเก่าอ่ะรุ่นพี่แล้วกันเรียกว่ารุ่นพี่อันนี้รถผมเองนะครับสังเกตนะฮะสายตาของเขาเนี่ยจากตาหวานๆนะเป็นตาตี่ๆเลยเฉียวๆคมๆนะครับดูโดยรวมภาพรวมแล้วนะครับผมมองว่าฝากระโปรงน่าจะไม่ได้แตกต่างกันนะแต่ทรงกันชนแก้มข้างหรือไฟหน้าเนี่ยหลักๆของหน้าตัวรถเนี่ยอาจจะดูมีความเฉียบคมปราดเปรียวมากขึ้นนะครับกับลายล้อที่เป็นลายใหม่ภายนอกเนี่ยถ้าดูจากด้านหน้าและด้านหลังเห็นความแตกต่างชัดเจนครับแต่ภายในเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนมิติไปเยอะพอสมควรเพราะอะไรเพราะมันไม่มีก้านคันเกียร์ครับไม่มีก้านไฟเลี้ยวครับและเวลาเราเข้าเกียร์เนี่ยเราเข้าเกียร์ที่ตัวรถปกติเราจะชินใช่ไหมครับว่าเวลาเราจะเดินหน้าเราเข้าเกียร์ D เราก็จะลากมันลงมาใช่ไหมกดลงเป็นเกียร์ D ไม่ใช่นะอันนี้คือลากหน้าจอกดลงปุ๊บเนี่ยมันเป็นถอย แต่กดขึ้นเนี่ยจะเป็นเดินหน้านะครับแล้วก็กด P กดที่หน้าจอเลยภายในเนี่ยมันมีการปรับบุคลิกมาใหม่ลองมาดูใกล้ๆกันนะครับนี่มา อันนี้คือล็อกนะครับอันนี้คือปลดล็อก ตำแหน่งเดิมนะนี่เวลาลงไปนั่งปุ๊บนะครับสังเกตได้จากนี่ครับ ambient light ต่างๆมีการเปลี่ยนมานะครับเพราะตัวเดิมไม่มีและตัวเดิมจากการตกแต่งด้วยลายไม้ trim ต่างๆที่เป็นลายไม้อะสังเกตจากตรงนี้ไม่มีกุญแจเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงสดๆเลยสักครู่ครับหากุญแจก่อน มิติการเปิดประตูนะครับผมว่าแทบจะไม่แตกต่างจากของเดิมเห็นไหมครับดีไซน์การตกแต่งภายในของทั้งสองรุ่นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับโดยรวมเนี่ยจะดูใกล้เคียงกันประตูมาแบบ frameless เช่นเดียวกันแต่ตัวนี้จะมาด้วย ambient light ส่วนตัวนี้จะมาด้วยลายไม้ ช่องแอร์หรือ trim ต่างๆเห็นไหมครับตรงนี้เป็นลายไม้ตรงนี้มันจะดูเป็น modern แล้วนะครับแต่เบาะยังเป็นทรงเดิมนะครับหลังคายังเป็นทรงเดิม option ที่มากขึ้นของตัวนี้คือจะมีหน้าจอด้านหลังด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับ แต่เบาะเนี่ยผมดูเป็นดีไซน์เดิมนะ ล้อเปลี่ยนลายนะครับ ฟังก์ชันโดยรวมมี TPMS วัดลมยางเหมือนกัน ยางที่ให้มาเป็นยาง EV ของ Hankook นะครับ และที่สำคัญเนี่ยด้านหลังเห็นไหมครับ เส้นสายของไฟท้าย เส้นสายของโลโก้เนี่ยอาจจะมีความเฉียบ ปราดเปรียวที่แตกต่างกัน ไฟตัวนี้จะดูทันสมัยขึ้น มีโลโก้คำว่าเทสลาอยู่แบบนี้นะครับ แต่ฝากระโปรงท้ายผมยังมองว่ามันอยู่ยังเป็นทรงที่ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับ มิติการใส่ของความจุอะไรต่างๆ ทรงกระจก ผมมองว่าแทบจะเป็นรถคันเดิมเลย ช่วงล่างเหมือนเดิมครับ อาจจะมีการปรับบุคลิกของตัวรถให้นุ่มนวลมากขึ้นนะครับ เพิ่มเรื่องของความปลอดภัย เรียกว่าเป็นโมเดลของปี 2024 แล้ว ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีโมเดล Y Project Jupiter ตามออกมาแน่นอนครับ มาดูใกล้ๆได้ไหม ภายในนะครับ ที่เห็นเลยตำแหน่งของการแตะคีย์การ์ด ใครที่เคยใช้เทสลาเนี่ย ถ้าไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับ คีย์การ์ดเนี่ยจะแตะอยู่ตรงด้านนี้ ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนแล้วว่าคีย์การ์ดเนี่ยมาแตะด้านหน้าแบบนี้นะครับ แตะตรงช่อง TPM ไอตรงช่อง Wireless Charge นะครับ พวงมาลัยเนี่ยเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเรากดตรงนี้ครับ นะไม่มีก้านแล้วนะ ไม่มีก้านแล้วนะครับ เวลาปิดไฟเลี้ยวก็ ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดที่ฉีดน้ำฝน กดกล้อง กดอะไรต่างๆนะครับ แต่ภาพรวมของการใช้งานเนี่ยไม่ได้แตกต่างกัน ตัวกระจก ตัวเนี่ย decoration มีการเปลี่ยนแปลง แต่ในรูปแบบที่ยังไม่ได้แตกต่างจากของเดิมนะครับ และถ้าเราอยากจะขับขี่รถยนต์นะ เราเหยียบเบรกครับ มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นแบบนี้ครับ ตรงนี้ ก็คือถ้าเราอยากจะเลื่อนรถไปข้างหน้า ให้เราดันขึ้นไปข้างหน้า แล้วเราก็เหยียบคันเร่ง แล้วก็ออกรถได้เลย เวลาจะกด P กดตรงนี้ได้เลย เวลาจะถอยหลังก็ กดถอยลงมานะครับ อย่างผมเองเนี่ย ผมเคยชินกับการเลื่อนลงเนี่ยที่เป็นเกียร์ D แต่ตอนนี้เลื่อนลงเนี่ยคือถอยหลัง เลื่อนขึ้นคือเดินหน้า ต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ยังไม่เคยใช้งานจริงๆจังๆกับมันนะครับ ก็อาจจะต้องทำความคุ้นชินทำความรู้จักกับน้องเขาสักนิดนึงก่อน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ Ambient Light เนี่ยดูสิ มาเป็นสายยาวทั้งเส้นเลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็น New Tesla Model 3 Project Highland ครับ รถรุ่นใหม่ สำหรับปีนี้และราคาถูกลงด้วยซ้ำเรียกว่าคนที่ออกก่อนอย่างผมนะร้องไห้แล้วครับ บอกเลย แต่เนี่ยเบาะก็จะมีรูมีระบายอากาศนะครับ แต่ภาพรวมคือหลังคาอะไรต่างๆ ยังเหมือนเดิมนะครับ ช่วงล่างเหมือนเดิม ผมเชื่อว่า ช่องใส่ของทั้งหน้าทั้งหลังเหมือนเดิม นะครับอ่ะก็ดูแล้วเป็นยังไงครับ เพื่อนๆ อันไหนสวยกว่ากัน คอมเมนต์ติชมมาได้เลยนะครับ วันนี้คันนี้เลือกฟิล์ม Solar Gard ครับ รุ่น Blackphantom ครับ รอบคันเป็น BPH 15 นะครับ ฟิล์ม 60% รอบคัน เซรามิกแบบ 5 layer และเลือกหลังคาเป็นฟิล์มสำหรับหลังคาซันรูฟโดยเฉพาะ เรียกว่ารุ่น Solar Gard True View ครับ ชุดนี้โปรโมชั่นจากราคาเต็ม 29,000 บาท ลดแล้วเหลือ 23,500 บาท และรับประกันคุณภาพยาวนาน 8 ปีเต็ม ติดตั้งโดยทีมงานที่ชำนาญรถเทสลาโดยเฉพาะ รับประกันว่ากระจกไม่แตกแน่นอนครับ แล้วก็งานเนียนทุกจุดแน่นอนครับผม ตามขอบตามมุมต่างๆนะ ถ้าคนช่างคนไหนไม่เคยติดเทสลาผมบอกเลยนะ มันเหลือมันเกินมันเกินแน่นอน แต่สำหรับช่างเราเนี่ยประสบการณ์เกิน100คันแล้วครับ รับประกันเลยว่าเนียนแน่นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ 22 เนี่ย 22 ธันวาจะมีเข้ามาติดฟิล์มกับเราเนี่ยประมาณ 5 คัน มีเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนยาง เปลี่ยนโช้ค แต่งหล่อด้วยอีก 1 คันนะครับสำหรับเจ้าโปรเจกต์ Highland Model 3 ในปี 2024 นี้ ผมรับรองเลยว่าปีหน้าจะได้เห็นรถไฟฟ้าออกมาอีกเยอะ แต่รุ่นนี้รับรองเลยครับ เต็มถนนแน่นอนกับราคาค่าตัวที่ถูกลงด้วย เทคโนโลยีที่พัฒนามากขึ้นด้วย และโมเดล Y ตอนนี้ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ข้างในยังมีติดฟิล์มกับเราอยู่เหมือนกันโมเดล Y เพิ่งออกรถวันนี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเทสลาใครที่อยากจะตกแต่ง อยากจะอัปเกรดการขับขี่ หรือเปลี่ยนยางใช้แล้วยางแตกใช้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันขับไม่ดี ปรึกษาผมได้เลยครับ ผมต้นเจ้าของร้าน Auto Addict ที่เบอร์โทร 0863214000 ครับ ยังไงผมฝากผลงานดีๆ จากร้าน Auto Addict ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนจบว่าติดฟิล์มเสร็จแล้วรถสีเทากับฟิล์ม 60% จะหล่อแค่ไหนนะ ข้างในก็เป็นสีเทาเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูแพ็คคู่เลยอ่ะโอเค วันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ